กลับมาจากเมืองไทยคราวนี้ ดูอเมริกาเปลี่ยนไปเยอะค่ะเพื่อนๆ KESARA จะมาพูดถึงการใช้ชีวิตที่อเมริกา มาชมกันเลยนะคะ ตอนนี้ที่นี่ยังถือว่าเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีนาเนาะ ต้นมีนาหนาว อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่ม spring spring คือฤดูฝน หรือจะเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิก็ได้ เพราะว่าอากาศมันเริ่มอุ่น ต้นไม้ต่างๆก็จะเริ่มแตกดอกแตกใบ KESARA นั่งอยู่ที่ parking lot ของ Kroger นะคะ เรามาดูวิถีชีวิตของคนอเมริกาช่วงเช้า คนก็จะมาช้อปปิ้งค่ะ มาดูวิถีชีวิตของคนอเมริกาเพื่อนๆว่าเขาทำยังไงกันบ้าง ทุกคนก็นั่นแหละออกรถมาก็ดูโทรศัพท์ อากาศตอนนี้ประมาณ 40 กว่าดีกรี ส่วนเด็กๆวัยรุ่นก็จะเริ่มใส่ขาสั้นแล้วค่ะ มาดูลักษณะของคนอเมริกาค่ะเพื่อน เพราะเราเป็นประเทศเมืองหนาวเนาะ ลืมอะไรไหมครับ ลืมอะไรไหม
I don't know.
โอเค What is it there?
Pop-Tarts. Maybe.
นี่คือ Pop-Tart นะคะ Pop-Tart เป็นอาหารเช้าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการความรวดเร็ว
From the 1960s.
From 1960
It was the food of the astronauts.
อ๋อ นี่เป็น food นี่เป็นอาหารของนักอวกาศมาก่อนใช่เหรอ develop มาจากนั้น
That's where it came from.
โอเค
Actually, it was.
คนอเมริกาจะเป็นประเทศที่คนยุ่งค่ะ ทำอะไรก็ต้องทำไปด้วยกันหมดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็น church คนก็จะมา church วันอาทิตย์ คนอเมริกันชอบขับรถคันใหญ่ๆ SUV ใหญ่ๆ แล้วก็รถ truck ใหญ่ๆ ตอนนี้เมืองไทยก็จะเริ่มมีรถคันใหญ่ๆ มากขึ้นนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ วันอาทิตย์ก็ยังมีรถเยอะแยะ นี่คือ downtown น้อยๆ ของเมืองเล็กๆ ชื่อว่า Plainfield นะคะ วันนี้ KESARA ก็จะพาเพื่อนๆขับรถผ่าน Small Town in USA นะคะ เมืองเล็กๆในประเทศอเมริกาค่ะ แถบ downtown ก็จะมีร้านค้าค่ะ ร้านค้าเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่โตนะคะ แล้วก็ขับรถมาตามเมืองก็จะเห็น church หรือโบสถ์ทุกเมืองจะมีโบสถ์ค่ะ นี่คือลักษณะของบ้านเรือนของคนที่นี่ค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อเมริกาคือ park ค่ะ หรือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ พออากาศเริ่มอุ่นคนก็จะพาหมามาเดินออกกำลังกายค่ะ บ้านเรือนก็ลักษณะอย่างนี้ละค่ะ อยู่ตามป่า ส่วนต้นไม้ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ยังยืนตายอยู่ค่ะ ใบยังไม่ออก เพราะอากาศยังหนาวอยู่ มาดูตามถนนหนทางของประเทศอเมริกาเลยค่ะ ส่วนถนนเส้นนี้เป็น Country Road นะคะ เป็นไฮเวย์เฉยๆ ก็เลยมีแค่2เลนค่ะเพื่อนๆ นะ รถลาจะสวนกันมีแค่2เลนค่ะ เพราะเป็นถนนแบบซอยเข้ามาไม่ใช่ถนนใหญ่เนาะ มาดูบรรยากาศเลยค่ะ บรรยากาศ มันจะมืดมืดครึมครึมใช่ไหมคะ เพราะว่าในป่ายังไม่มีสีสันค่ะ ไม่ว่าจะไปเมืองเล็กเมืองน้อยก็จะเห็นนี่แหละค่ะแมคโดนัลล์นะคะ อาหารร้านฟาสต์ฟู้ดค่ะ มีปั๊มน้ำมันค่ะ ต้องมีปั๊มน้ำมันทุกเมือง แล้วก็มีมินิมอลล์มีร้านค้าเล็กๆ น้อยๆ พวก grocery store แล้วก็ร้านเล็กๆ น้อยๆ ในเมืองค่ะ ส่วนการขับรถที่อเมริกาก็สะดวกสบายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณจิมกำลังขับรถอยู่ในเขาเรียกว่าไฮเวย์เนาะหรือ interstate อย่างน้อยก็มี2เลนค่ะ แล้วก็ทางอีกด้านขากลับมาก็มี2เลนนะคะ คือรถราไปได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานหรือคนเดินเข้ามาก็ขับได้สบายจ้ะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาใน USA แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นสภาพภูมิประเทศอากาศ แล้วก็ความเป็นอยู่บ้านเรือนของคนอเมริกาค่ะ เยอะเหมือนกันนะ Some they get pretty good. วันนี้มาเยี่ยมลูกสาว นี่คืออพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์นะ นี่คืออพาร์ตเมนต์